สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมตั้งชื่อ EP ต่อกันนะครับ แต่ว่าจะไม่ทำก็ได้จะข้ามเลยก็ได้นะครับ ผมแวะตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้ารอจนจบเวิร์กช็อปเนี่ยจะยาวนะครับ ซึ่งผมจะขอใช้เวิร์กช็อปนี้เลยนะครับ นั่นคือการฟิลเตอร์ข้อมูลใน table นะครับ มี 2 วิธีด้วยกันที่ผม ทำได้นะครับผมนั่นคือการ ทำ select ใน drop down ปุ๊บ แล้วส่งข้อมูลไปที่หลังบ้าน แล้วเราก็ได้ข้อมูลกลับมาใหม่นะครับผมกับวิธีที่2นะครับที่ผมจะพาทำนะครับ ผมจะไม่พาส่งไปหลังบ้านนะครับ ผมจะพา filter array ที่หน้าบ้านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจะไม่ทำก็ได้นะครับ แต่เผื่อตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนนะครับเผื่อต้องการ ฟิลเตอร์ข้อมูลใน table นะครับก็ไปลุยกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้หน้าระบบล็อกอินจัดการผู้ใช้งานนะครับที่มีข้อมูลในตารางอยู่แล้วนะครับ ผมจะ filter admin กับ User นะครับผมเดี๋ยวเราไปที่หน้านี้กันนะครับ เราไปที่หน้านี้กันนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ client src นะครับผมแล้วก็ component page admin เนาะอยู่หน้า admin นะครับ อยู่หน้า manage admin นะครับเดี๋ยวเราทบทวนโค้ดกันนิดนึงนะครับ ท่านใดที่มาเจอหน้านี้เลยอาจจะงงนะครับผม ข้อมูลเราถูกเก็บไว้ที่ตัวแปร Data นะครับ หลังจากที่เขาไปโหลดข้อมูลจากหลังบ้านมาแล้วนะครับ ไปดูโหลด Data กันนิดนึงโหลด Data ตรงนี้นะครับผม เรา set Data คือ response นี่คือข้อมูลที่อยู่ในตารางถูกไหมครับผม เดี๋ยวเราจะสร้าง value เป็น state มาอีกหนึ่งตัว มาอีกหนึ่งตัวนะครับผม เลื่อนขึ้นไปตรง state ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลุยเลยนะครับผม ตัวแปร Data นะครับผมคือ ข้อมูลในตารางเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็นข้อมูลในตารางเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ ผมใช้คำว่าเป็นต้นฉบับดีกว่า Data นี่คือต้นฉบับนะครับผม ตัวนี้คือ ข้อมูลที่เลือกแล้วกัน ข้อมูลที่เลือกแล้วกัน ผมก็สร้างตัวแปรมาง่าย ๆนะครับผม 1 ตัว ว่า select data คู่กันแน่นอนนะครับ นั่นคือ set select data เป็น array ว่างๆนะครับผม เหมือนกันเลย อันนี้คือข้อมูลที่เลือก นี่คือข้อมูลต้นฉบับนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้2 state เนี่ยเป็นข้อมูลเดียวกันเลยนะครับ ผมก็จะไป set select data ตรงโหลดข้อมูลด้วยนะครับ ให้เขามีข้อมูล 2 ชุดนะครับ เป็นต้นฉบับกับที่เลือกที่จะแสดงในตาราง โอเคนะครับผม เราเอา set select data เนี่ย มาไว้ที่โหลด เลื่อนตรงไปตรงโหลดนะครับผม ตรงนี้นะครับ คู่กันเลยนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันทุกอย่างนะครับ หลังจากที่ไปโหลด Data มาเนี่ยจาก list user เนี่ยใน then นะครับผม เราจะเก็บข้อมูล 2 ชุด โอเคนะครับผม ผมจะเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปนะครับ โค้ดเราจะเยอะหน่อยหน้านี้นะครับ ทีนี้ ข้อมูล select data เนี่ย ตัวนี้คือต้นฉบับ เราจะไม่ทำอะไรกับเขา เราจะไม่เอาเขาไป loop ลงตารางนะครับ เราจะเอาข้อมูล select data เนี่ยไป loop แทนตัว data ได้เนาะ ได้อยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้นะครับ select data เนี่ยไปที่ตรงตาราง ไปตรงตาราง ตรงนี้คือเรา loop ตารางใช่ไหมครับ จากที่เราเคยใช้ข้อมูล Data คือข้อมูลต้นฉบับเราเราไม่เอาแล้ว เราจะใช้ select data มา loop อ่ะเอาเข้านี่ก่อนอ่ะลอง refresh ดู ลอง refresh ดูนะครับ นี่คือข้อมูล ในตาราง โอเคนะครับผม ต่อไป เดี๋ยวเราไปทำ drop down list กันนะครับผม เราไปทำ drop down list กัน ทุกท่านจะ fix ก็ได้นะครับผมจะ fix ก็ได้ fix ก็คือ fix ข้อมูลใน drop down เลยก็ได้ ถ้ามีข้อมูลไม่เยอะนะครับ ส่วนตัวผมเองนั้น ผมมีข้อมูลที่เป็น row data อยู่แล้ว ผมสร้างเป็น array แต่กลัวจะไม่ตอบโจทย์ เดี๋ยวผมสร้างแบบ fix ข้อมูลแล้วกันนะครับผมจะสร้างไว้เหนือ table ไว้เหนือ table ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับผม ผมก็จะ select ข้างใน select นะครับ มี2 option option ที่ 1 value คือ admin โชว์แสดงก็เป็น admin ลองเซฟดูนะครับผม มาแล้ว value ที่ 2 คือ user โชว์ก็เป็น user ปกติผมจะไม่นั่ง fix นะ ผมจะ loop นะครับ แต่เดี๋ยวข้อมูลเราอาจจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผม fix ให้ดูนะครับผมตัวที่ 3 นะครับผม เป็น all แล้วกัน คือโชว์ข้อมูลทั้งหมดนะครับผม โอเค เรามี 3 เรามี 3 นะครับผม เรามี 3 ตัวเลือก 3 choice 3 choice นะครับ 3 choice เดี๋ยวทีนี้ เมื่อเราเลือกที่ drop down เราจะให้เขาฟิลเตอร์ข้อมูลใน table นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเขียนฟังก์ชันกัน 1 ฟังก์ชันนะครับ ผมเขียนไว้ใกล้ๆตรงนี้แหละ ก่อน return นะครับ ก่อน return นะครับผม โอเค ผมใช้ชื่อฟังก์ชันว่า const handle select row เนาะ เท่ากับรับพารามิเตอร์มา 1 ตัวคือ e นะครับผม แล้วก็ลอง console log ดู console log e target value ดูว่าฟังก์ชันนี้ได้ข้อมูลอะไรมานะครับอ่ะเดี๋ยวไปเรียกใช้ก่อน ไปเรียกใช้ฟังก์ชัน handle select row กันนะครับผม เรียกใช้ที่ฟังก์ชัน เรียกใช้ที่ตัว select ของเรานะครับ ก็ on change นะครับผม เท่ากับ รับพารามิเตอร์คือ e arrow function เรียกใช้ฟังก์ชัน แล้วก็ใส่ตัวแปร e ลงไป อ่ะโอเค เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับผม ตัวแปรข้อมูลเนี่ย value จะต้องมาปรากฏที่ฟังก์ชันถูกไหมครับ โอเคนะครับผมผมลองเลือกดูผมลองเลือกดูนะครับผมลองเลือกดู admin user อ๋อโอเคมาครบนะครับทีนี้ผมจะฟิลเตอร์ข้อมูลแล้ว ผมจะฟิลเตอร์ข้อมูลผมก็จะ if check ก่อน1รอบนะครับว่า เดี๋ยวตรงท้ายมันเรียกยาวไปเนาะจริงๆจะใช้คำนี้เลยก็ได้จะเอาตัวแปรนี้มาเลยก็ได้แต่เดี๋ยวเรียกยาวไปผมใช้ชื่อว่าผมประกาศตัวแปรมาใหม่ ผมประกาศตัวแปรมาใหม่ว่า value เท่ากับนี่เนาะเวลาเรียกใช้เราจะได้เรียกใช้คำว่า value นะครับผมเอา value มาวาง ถ้าเขาเท่ากับ all นะครับผม ก็ให้ทำฟังก์ชันตรงนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ให้ทำตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราทำ all ก่อนนะครับผม ถ้าเขาเป็น all นะครับผมเราก็จะเซต select data ให้เท่ากับ data คือข้อมูลต้นฉบับเรา เซตตัว select data ที่เราเอาไป loop ในตารางเนี่ยให้เท่ากับข้อมูลในต้นฉบับก็คือทั้งหมดนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าไม่นะครับผมเดี๋ยวเราประกาศตัวแปรขึ้นมา1ตัว ผมตั้งชื่อให้สื่อความหมายว่า filter data ก็ได้นะครับผม filter data เท่ากับ ข้อมูลต้นฉบับของเราคือ data ถูกไหมครับ เราก็มาใช้ method filter ปึ๊บผมรับค่ามา item ตั้งชื่อว่า item แล้วแต่เรานะครับผม แล้วผมก็ ประกาศ arrow function ปีกา enter ลงมาตรงนี้ใส่ return เราจะ return อะไรออกมาจากฟังก์ชัน การฟิลเตอร์เนี่ย เปรียบเสมือนการ loop เข้าไปในข้อมูล ผมต้อง console log ให้ดูไหม ลองดูเนาะลองดูเนาะ return item แล้วผมมา console log ตรงนี้ filter data ลองดูกันว่าเราได้อะไรจาก item ตัวนี้คือเราประกาศตัวแปรมารับนะครับผม ลองดูลองเลือกดูอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับผมให้ดูทีละขั้นตอนนะครับว่าเราได้อะไรจากฟังก์ชันนี้ ลองเลือกดูนะครับผม นั่นก็คือการ loop ข้อมูลนะ เห็นมีอะไรเลย เห็นมีอะไรเลยนะครับผม เราจะเลือก item จุด อะไรนะ row ลองดูอีกรอบหนึ่งลองดูอีกรอบหนึ่งเราจะเข้าถึง item จุด row ใช่ไหม ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เดี๋ยวตรง item นะครับเดี๋ยวเราใส่ item แล้วก็ index ลองดูอีกรอบหนึ่งลองดูอีกรอบหนึ่งลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เท่ากับ อ๋อเดี๋ยวเท่ากับ value ลองดูลองดูลองดูนะครับ ได้อะไรได้อะไรจาก drop down list ตัวนี้ 2 5 เฮ้ย มาแล้วนะครับผมทำไปเล่นไป 2 แอดมินมี 2 ข้อมูล ถูกไหมครับ user มี 5 ข้อมูล แล้ว 2 กับ 5 ข้อมูลจะไปเปลี่ยนในตารางได้อย่างไรนะครับผมเราก็เซตตรงนี้ set select data เท่ากับข้อมูลที่เราได้ ลองดูลองดูลองดู ลองดูนะครับผม แอดมิน เฮ้ย ได้แล้ว user มี 5 ข้อมูล อ๋อ ข้อมูลทั้งหมด แอดมิน user โอเค เสร็จนะครับผม เสร็จแบบงงๆ ผมยังงงเลยนะครับผม โอเค ยากไหมครับผม ทีนี้ถ้าสมมุติ เฮ้ย ข้อมูลเรามีเป็นหมื่นเป็นพัน เราจะต้องมานั่ง fix dropdown ไหมนะครับผม ถ้าข้อมูลน้อยๆก็ไม่เป็นไร ก็พิมพ์เอาก็ได้ แต่ว่า โดยปกติเราก็จะไม่มานั่ง fix ในโค้ดกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้เขา dropdown เนี่ยมาตามข้อมูลเลยนะครับผม <coughs> ทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้าง array ของเอาไว้เก็บตัว row ก่อนนะครับผมเราจะสร้างด้วยการใช้ตัว set นะครับผม นี่ new set นะครับ คือการสร้าง array นะครับสร้างอย่างไร เดี๋ยวผมไม่ได้สอนนะ ผมแนะนำและสาธิตให้ดูนะครับผมเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป ตรง load data นะครับเดี๋ยวตรง load ทำตรงนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปสร้างตัวแปรง่ายๆกัน 1 ตัวนะครับผม ด้านบนด้านบนนะครับ ตรงนี้ของเรานะครับ ตรง state ของเรานะครับเป็นอะไรดี ข้อมูลใน dropdown เนาะ ข้อมูลที่ใช้ loop ใน dropdown เราจะสร้างตามข้อมูลของเราถูกไหมครับ ข้อมูลเป็นอะไร ก็สร้างให้ฉันด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง fix โค้ดนะครับผมประกาศตัวแปรขึ้นมาง่ายๆ 1 ตัวว่า drop set drop ง่ายๆ <laughs> เท่ากับ use state เนาะ เป็น array ว่างๆไว้ก่อน เป็น array ว่างๆไว้ก่อนแล้วทำอย่างไรนะครับทำอย่างไร เราจะใช้ตัว new set ตัวนี้ นะครับ วิธีใช้ new set นะครับผม เดี๋ยวผมมาคอมเมนต์ไว้ตรง loop เนาะ ตรง loop ตรง load data ตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะใช้ New แล้วก็ set ข้างในคือข้อมูล ข้างในนี้คือ array นะครับ ตัวนี้คือ array เอ๊ะเราจะเอาข้อมูลมาจากไหน อันนี้คอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ วิธีใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราลองสร้างตัวแปรขึ้นมาง่ายๆ 1 ตัวนะครับผม ชื่อว่าอะไรดี data drop เนาะ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ เท่ากับ res จุด data คือข้อมูลที่มาจากหลังบ้านนี่แหละ ข้อมูลเป็นอะไรก็เอามา loop หน่อย loop แบบธรรมดาก่อนเป็น item ผมชอบใช้ชื่อว่า item แล้วก็ return item จุด row คือการเข้าถึงข้อมูลถูกไหมฮะ อันนี้คือการเข้าถึง key นะครับ ลอง console log ดูก่อน เอาไปทีละ step ลอง console log data drop ดูก่อน ผมใส่ text ไว้นิดนึง จะได้รู้เนาะว่าข้อมูลมาจาก log นี้นะครับ data drop อ่ะลองไปดูผลลัพธ์ ลองไปดูตัวนี้กันก่อน ได้อะไร ได้อะไรจากการ loop แค่เนี้ย loop อะไรเนี่ย เราได้ value ที่อยู่ใน key ของ role ถูกไหมครับ มี admin admin user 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 เราจะเอาข้อมูลนี้เอาที่แบบที่ไม่ซ้ำกันทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราใช้ new set array อันนี้คือการสร้าง array นะครับผมใช้อย่างไร เอามาวาง เอามาวางอย่าเพิ่งไปสนใจด้านท้ายนะครับ เอามาวางตรงนี้ก่อน เอามาวางตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็เอาตัวแปรที่เรา loop มาใส่ใน new set array เอามาใส่ตรงนี้ปึ๊บ แค่นี้นะครับผม แค่นี้นะครับอ่ะลองดู ลองดูอีกรอบหนึ่งลอง refresh ดู เฮ้ย เหลือ admin กับ user เหลือ admin กับ user ทีนี้ข้อมูลเรามีกี่ จะมีอะไรอีกอะมี super admin มีอะไรก็ว่าไปนะครับผม มันก็จะเข้ามาอยู่ในตัวแปร data drop ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะส่งข้อมูล data drop เนี่ยไปเก็บหน่อย ไปเก็บที่ตัวแปรเรา ชื่อว่าอะไรผมก็ลืมแล้ว ผมขออนุญาตขึ้นเลื่อนขึ้นไปดูนิดนึง set drop set drop เนาะ set drop อ่ะส่งเข้าไป ส่งเข้าไปเก็บหน่อย อ่ะนี่ส่งไปเก็บแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ข้อมูลเราก็อยู่ใน set drop ในอะไรเราตั้งชื่อว่าอะไรนะ drop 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 นะครับผม เราก็จะเอา drop เนี่ยไป loop แทน drop array ที่เรา fix ข้อมูลไว้เนี่ยนะครับผมเลื่อนลงไป ตัวแปร drop นะ ผมจำนะจำ <laughs> ลืมตลอดแค่ง่ายๆเลื่อนลงไปตรง R ตรง loop drop down ของเรา All เนี่ยเราจะยังคงไว้อยู่ ไม่เกี่ยวกับข้อมูลนะครับผมเราจะ loop ข้างในนี้ ผมลบทิ้งไปเลย เราจะ loop ตรงนี้ถูกไหมครับ เราจะ loop ตรงนี้นะครับ ก็ปีกาเปิด เอาตัวแปรมาวาง แล้วก็ map ผมเอา index มาด้วยเนาะ item กับ index arrow function ผม enter ลงมาเลยปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ผมก็ใส่ option ตรง show ผมก็ใส่ item ตรง value ผมก็ใส่ item ที่เขาเตือนเตือนเนี่ยนะครับผมที่เขาเตือนเตือน each key prop เนี่ย unique key เนี่ยผมไม่ได้พาแก้นะมันเป็น warning เฉยๆ ถ้าเรา loop เอา index มาด้วยเนี่ย จริงๆ ไม่ใส่ก็ไม่ error นะ ตรง index ตรงนี้ที่ผมโชว์ด้านบนนะครับผมใส่ด้วยก็ได้นะครับเผื่อเอาไปใช้งานในลักษณะนี้แหละนะครับ เวลาเขาต้องการ key นะครับ เราก็ใส่ index ให้เขานะครับ เลขเขาจะไม่ซ้ำกันนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ลองดูอีกรอบหนึ่ง admin user อ๋อโอเค ทีนี้ข้อมูลที่อยู่ใน dropdown ก็จะ dynamic ตามข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าท่านใด ติดขัดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านในการนำไปประยุกต์ใช้งานกับโปรเจกต์อื่นๆนะครับถ้ามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ